เลาะตลาดช่วงวันหยุดครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาข้ามฝั่งมาตลาดวารินอีกมื้อหนึ่งครับเป็นวันหยุดเฮาสิมาประจำครับ มื้อนี้เฮาสิถ่ายโดยรวมๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม บ่ได้เน้นหม้องใดเนาะพี่น้องเนาะถ่ายรวมๆนี่แหละครับเบิ่งติล่ะครับ แม่ค้ากับลูกค้านี่หลายแฮงจนย่างบ่ได้ครับมื้อวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับพี่น้อง นี่คือตลาดวารินครับตลาดที่ใหญ่ แล้วก็มี คนหลายครับย่างจนสิบ่ได้ครับพี่น้องเบิ่งเอาละมื้อนี้ผมผมถ่าย รวมๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ครับเด้อ เดี๋ยวจัง คลิปหลังจังสิถ่าย อาหารการกินให้พี่น้องได้เบิ่งครับถ่ายทั่วๆไปเลยแต่ให้เบิ่งอยู่ดอกครับถ่ายๆน้อยนึง นี่ครับเบิ่งที่ละครับ เมื่อหยุดได้ครับบ่มีทางสิย่างครับไปทางใดก็แน่นครับ ตลาดสด อ่าวารินชำราบครับ ตลาดสดเทศบาลเมืองวารินชำราบเนาะพี่น้องเนาะ แน่นคนแน่นครับ แม่ค้าก็หลายนี่ มื้อนี้มาสวยแน่ครับ มาเกือบเจ็ดโมงครับพี่น้องใกล้ๆสิเจ็ดโมงแล้วล่ะครับ นี่ครับเฮาย่างจาก ส่วนทางเหนือนะครับนี่ครับเบิ่งที่ละครับ ปูปลาหน้าน้ำก็มีคือเก่าเฮ็ดก็หลายคือเก่าครับพี่น้อง มารอตลาด ให้พี่น้องได้เบิ่งวันหยุดครับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับพี่น้อง นี่ครับแน่นอีหลีครับ ย่างก็สิบ่ได้ครับเบิ่งติล่ะ ครับ แม่ค้าแม่ขายก็ขายของดีครับ ตลาดสดครับ ผักก็หลายได้ครับตลาดวารินนี่ มา รอบนี้ เห็นเห็ดฟางหลายครับพี่น้องช่วงมันร้อนๆนะเห็ดฟางบ่มีเลยครับเห็ดฟางบ่แต่มางวดนี้หลายครับ นี่ครับทางหน้าเฮานี่ก็จะเป็น ปลาเป็นเห็ดเพาะครับพี่น้องเห็นบ่ เป็นกะละมังกะละมังเลยครับเห็ดเพาะแต่เฮาสิบ่ได้เจาะให้เบิ่งคักครับเฮาสิบ่ให้เบิ่งผ่านๆครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งบรรยากาศโดยทั่วไปของตลาดเนาะครับเนาะมื้อนี้ นี่ครับ เฮาย่างมาเฉพาะช่องเดียวนี่จนสิสุดซอยแล้วครับคนแน่นแฮงครับ นี่ครับเห็ดเพาะก็เต็มเลยครับ ปูปลาก็หลายคือเก่าครับปลานี่หลายคือเก่าครับ อาหารการกินเอิ้นได้ว่าหลายครับช่วงนี้ เห็นบ่ครับปลาก็หลายครับแต่เฮาสิบ่ได้ถ่ายลงไปลึกๆครับ ให้พี่น้องเบิ่งผ่านๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้ได้เบิ่งบรรยากาศนำแน่สลับไปแน่ครับผม เห็ดเพาะก็โลละละครับพี่น้อง โลละสองร้อยครับก็มีโลละหนึ่งร้อยห้าสิบก็มีครับ บรรยากาศของแม่ค้าแม่ขายครับ ตลาดวารินชำราบครับ ตลาดสดครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็มีเด้อพี่น้องเด้อตลาดวารินยามมื้อแลงก็มี ยามมื้อแลงเพิ่นขายอยู่โซนทางตะเวนตกครับ ส่วนทางทิศตะวันออกนี่เพิ่นสิขายพวกผักส่งเนาะครับ พวกผักส่งครับ แน่นแฮงครับ จนได้เบียดกันพู้นล่ะครับ เข้ามาช่วงช่วงโมงหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดครับ เห็ดเผาะครับ เห็ดปวกก็เห็นอยู่ครับ แต่ยังบ่หลายครับ มีแค่สองจานนะพี่น้องสองสามจานครับ ครับ นี่ครับเห็ดเผาะ เห็ดปวกครับ